สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เอารถเก๋งน่าใช้นะครับ เป็นซิตี้คาร์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับพี่ๆนะ เอามาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับ เป็น HONDA CITY นะครับ 1.5 ตัว V นะครับ รถปี 2019 เป็นโมเดลปี 2018.19 นั่นเองนะครับพี่ๆนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นตัว 1.5 ตัว V ด้วยนะครับ เป็นตัวรองท็อปเลยนะครับ มีรายละเอียดจุดเด่นยังไงบ้าง มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ แล้วก็สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มดูกันที่ตัวล้อก่อนเลยนะครับ ล้อเป็นสีเทาหน้าเงาขอบ 15 นะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone 4 เส้น ดอกหนาๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สีด้านข้างเป็นสีขาวเดิมโรงงานสวยทั้งคันนะครับ เป็นสีขาวโอโม่นะครับ หรือขาว super white นั่นเองนะครับ ภาษี 67 แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเลขตัวถังก่อนดีกว่านะครับพี่ๆนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Honda นั่นจะอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่เลยแผ่นเพจเลขตัวถังนะครับ นี่เลยนะครับ ดูครับสภาพสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูห้องเครื่องกันต่อ หัวใจหลักสำคัญนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 4 สูบ iVTEC นะครับ แรงๆแน่นอนตัวนี้นะครับ เครื่องเดียวกับ Honda Jazz นั่นแหละครับพี่ๆนะ นี่เลยเป็น 4 สูบ iVTEC นะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อย ไฟมาเต็มนะครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ รอยซิลิโคนนะครับ ดูนะครับ นี่คือเดิมโรงงาน พี่ๆคนไหนอยากได้รถแบบสไตล์แบบเดิมโรงงาน อยากได้ใช้งานสักคัน รถคันแรกของบ้านก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็น HONDA CITY คันนี้มีไว้ไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูนะครับนี่เลย ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ มองกออยู่ครบนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องแห้งๆเนียนๆนะครับ รถเพิ่งล้างเสร็จด้วยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแน่นอนนะครับ สนิมหาแทบไม่เจอนะครับเนี่ยครับปกติรถเก๋งนะครับ หรือ Honda เนี่ยสนิมขึ้นง่ายนะ แต่คันนี้รับประกันนะครับพี่ๆนะดูครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ สวยกริบๆเลย ไม่มีโดนน้ำทะเลแน่นอนนะครับคันนี้ป้ายทะเบียนระยองก็จริงนะครับนะ แต่ไม่มีโดนทะเลแน่นอน สภาพสวยกริบไม่เชื่อมาดูด้วยตัวเองเลยนะครับพี่ๆนะโคมไฟหน้าสวยใสนะครับเป็นหลอดฮาโลเจน reflector แต่มีไฟ Daytime Running Light มาสวยมากๆนะครับ ไฟ Daytime ตรงนี้นะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ สามารถไปใส่เพิ่มเติมติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยลงตัวมากๆครับ น่าใช้นะ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ในประเภทซิตี้คาร์แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดมากๆนะ เครื่อง 1,500 4 สูบ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในนะต้องบอกว่าโคตรสวยโคตรหล่อนะครับ ดูตรงนี้ก่อนเลยนี่ แผ่นเพจสครับด้านข้างนะครับ ยังไม่ลอกซิลิโคนออกเลยนะครับพี่ๆนะ เลขไมล์ก็น้อยนะครับ ไมล์เพียง 39,000 โลนะผมตีกลมๆก็ได้ 40,000 ก็ได้นะครับพี่ๆนะพวงมาลัย multifunction หน้าจอเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นจอ Android นะครับนี่เลยคุ้มๆแน่นอนนะครับสัมผัสลื่นไหลนะจอ Android ตัวนี้แล้วก็มีกล้องถอยมาด้วยนะครับติดตั้งกล้องถอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับดูครับภายในสวยใสสะอาดนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับหุ้มมาใหม่เลยนะครับเป็นเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับพี่ๆนะสีดำเดินด้ายแดง นี่เลยคุณลูกค้าเก่าเขาน่าจะหุ้มมาตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงนะครับนะนี่เลยสภาพแบบ สวยๆครับไม่มีแบบฉีกขาดเลยนะมีรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับดูนะครับเล็กๆน้อยๆเลยส่วนด้านข้างซอกประตูนะครับดูครับหัวน็อตสติ๊กเกอร์เติมลมยางเท่าไหร่ยังไงครับมีหมดนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกไม่มีหลุดนะครับปุ่ม Econ Mode นะครับนี่เลย ปรับกระจกก็ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม Engine Start นะครับเพราะเขาเป็นกุญแจแบบ keyless นะนี่เลย แอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับเกียร์ออโต้นะ เนี่ยครับพวงมาลัย3ก้านสวยๆครับบอกเลยว่าสวยมากคันนี้น่าใช้ครับคุ้มค่าแน่นอนซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ เนี่ยครับเบาะหลังแทบไม่มีการใช้งานเช่นเดียวกันสำหรับภายในของ HONDA CITY นะบอกเลยว่ากว้างไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะครับไม่แพ้ตัว รุ่นสูงๆอย่างรุ่นพี่ Civic แบบนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับสำหรับความนั่งสบายและความกว้างของภายในนะครับนี่ครับดูครับแผ่นเพจสครับต่างๆยังไม่ลอกซิลิโคนสีฟ้าๆออกเลยนะครับ นี่คือรถสวยเดิมๆนะครับพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะไม่มีผิดหวังนะครับเสาอากาศดูครับ ได้แบบครีบฉลามมาเลยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับนี่ มีติดตั้งมาให้สเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องถอยมีนะครับ ในส่วนของฝาท้ายล่ะ เปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับเพื่อนๆนะพี่ๆนะ นี่มาดูกันมีอะไรบ้าง ของงัดขึ้นมาหน่อยมียางอะไหล่ครับพร้อมชุดคู่มือนะครับแล้วก็ดูครับรอยพวกกาวพวกอันนี้เขาเรียกกาวมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับนะเดิมเลยแล้วไม่มีสนิมเลยนะครับดูว่าโอ้โหแบบ โคตรกริปนะพรมๆต่างๆนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่เลย แล้วก็น็อตฝากระโปรงดูครับ นี่โอ้โหโคตรสวยนะผมให้คำเดียวคำนี้ว่าสวยเดิมโรงงานนะพี่ๆไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับซื้อไปนะครับดูครับเม็ดอาร์คต่างๆแก้มตามตูดตามอะไรนะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับ ให้ดูเต็มๆคันนะ HONDA City เป็นอีกโฉมนึงนะครับที่บอกเลยว่าขายดีแล้วก็ยอดนิยมนะครับเพราะว่ามันใช้แล้วมัน อึดถึกทนเหมือนกันนะครับไม่แพ้อะไรนะถ้า segment เดียวกัน Vios แบบนี้ครับนะเป็นคู่ปรับคู่แข่งกันมาเลยนะครับสำหรับ HONDA City นะนี่เลยนะครับรอบคันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับพี่ๆนะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนนะครับมาดูรถตัวจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับได้นะครับ หรือพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะเดือนนี้นะครับ จัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน จัดส่งรถให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับพี่ๆนะ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถเข้าใหม่ตัว 1.5 ตัว V รถโฉมปี 18.19 นะครับ เลขไมล์เพียง 39,000 โลนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ